และ 5 เรื่องต้องรู้ของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือ 5 เรื่องต้องรู้ที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าครับคุณหมอโรคแพนิคนะครับคุณหมอใช่
ไบโพล่าตามชื่อเลย
โรคซึมเศร้าเลยภาวะการทำร้ายร่างกายตัวเองนะครับการฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยครับคุณหมอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือรายการ 5 เรื่องต้องรู้กับ Rama Channel นะครับผมเอกวิชัยจงประสิทธิ์พรครับ
ครับผมหมอปีแอร์นายแพทย์ศิระกอไพศาลครับ
และ 5 เรื่องต้องรู้ของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือ 5 เรื่องต้องรู้ที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าครับคุณหมอ
จริงๆโรคซึมเศร้าเนี่ยผมว่าหลังๆเราจะได้ยินมากขึ้นได้ยินบ่อยมากขึ้นจริงๆซึมเศร้าเนี่ยเมื่อกี้คุณเอกพูดมาดีมากเลย
ครับ
หลายๆคนเข้าใจว่าคนซึมเศร้าต้องแบบโอ้โหเศร้าแบบนั่นจริงๆคนที่เราดูเหมือนทั่วไปปกติเฮฮาเขาอาจจะมีโรคซึมเศร้าอยู่ก็ได้นะ
อ่า อ่าอ่า อ่า
วันนี้ผมกับคุณเอกรวมไว้นะครับ5เรื่องต้องรู้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าครับ
เรื่องแรกเลยนะครับก็เกี่ยวกับคือเขาเรียกอะไรนะเป็นโรคแพนิคนะครับคุณหมอไอ้แพนิคกับซึมเศร้านี่มันใช่โรคเดียวกันหรือเปล่าครับคุณหมอครับ
ครับ จริงๆอาจจะไม่ใช่โรคเดียวกันซะทีเดียวครับแต่ว่าโรคแพนิคเนี่ยก็เป็นอาการทางจิตใจเหมือนกันโรคซึมเศร้าก็เป็นภาวะทางจิตใจเหมือนกันนะครับมันมีความสัมพันธ์เชื่อมกันอยู่มันสัมพันธ์กันยังไงไปฟังในรายการรามาวาไรตี้ครับ
ครับ อืม อืม ครับ
คุณหมอคะอยากถามนะคะว่าโรค panic กับโรควิตกกังวลเนี่ยเป็นโรคเดียวกันไหมคะ
อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับโรควิตกกังวลนี่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับแล้วก็แพนิคเป็นส่วนหนึ่ง
อืม อ๋อเหมือนเราพบว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโรค panic เนี่ยเยอะขึ้นเปล่าคะคุณหมอ
คนรู้จักโรคนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็เข้าใจมากขึ้นก็อาจจะทำให้มาพบจิตแพทย์ได้มากขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วอาการของโรค panic อะคะจะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับ ลักษณะของตัวโรคแพนิคเองเนี่ยแก่นกลางของมันก็คือว่าเกิดจากระบบประสาทนะครับอัตโนมัติทำงานผิดปกตินะครับก็เกี่ยวข้องกับร่างกายเราในหลายๆส่วนเช่นการเต้นของหัวใจเรื่องของเกี่ยวกับการหายใจหรือความรู้สึกการรับรู้ความรู้สึกต่างๆในร่างกายนะครับทีนี้เนี่ยพอมันถูกกระตุ้นขึ้นมาได้มากจนทำงานผิดปกติก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีลักษณะอาการที่ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวและรู้สึกผิดปกติอย่างมากยกตัวอย่างเช่นหัวใจเต้นเร็วมากนะครับหายืใจลำบากแน่นหน้าอกอึดอัดมือสั่นชาปลายมือปลายเท้าบางคนเป็นมากๆก็จะรู้สึกบรรยายออกมาว่ารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตายเพราะฉะนั้นก็ฟังดูน่ากลัวสำหรับคนที่เป็นโรคนี้
ค่ะ อ ม อืม ค่ะมียากินกันไว้เลยไหมคะหรือวิตามินเสริมหนูไม่อยากเป็น panic ค่ะคุณหมอ
ปกติถ้าไม่ได้มีอาการมาก่อนเราก็ไม่ได้แนะนำให้กินยาไปตั้งแต่แรกนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตัววิตามินหลักฐานในการศึกษาปัจจุบันเองก็ยังไม่ได้สนับสนุนแต่ว่ามันก็จะมียาเฉพาะของมันที่กินแล้วช่วยให้อาการไม่เป็นได้เหมือนกันนะครับแพนิคเนี่ยจริงๆแล้วก็มีความรุนแรงแตกต่างกันนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือว่าอาการแพนิคเนี่ยเรารู้ว่ามันไม่เป็นโรคอื่นแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะไปโรงพยาบาลไปเช็คนิดนึงจะเอ็กซเรย์จะวัดคลื่นหัวใจให้แน่ใจก่อนว่าไม่มีโรคหัวใจโรคปอดหรือโรคอื่นๆให้แน่ใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้ารู้แล้ว ว่าไม่ได้เป็นแล้วก็มี attack นานๆที่ไม่ได้รบกวนอะไรจะไม่ได้มาหาหมอต่อเนื่องผมคิดว่าไม่ได้น่ากังวลมากนักนะครับแต่ว่าให้แน่ใจก่อนว่าไม่ได้มีโรคอันอื่นๆที่เราไม่ทราบซ่อนอยู่นะ
สรุปเลยนะคะคุณหมอก็คือโรคแพนิคเนี่ยจริงๆเนี่ยเราเนี่ยก็ควรจะสังเกตตัวเองเนาะคุณหมอเนาะถ้าสมมติมันมีอาการที่มันผิดแปลกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการขับรถอยู่ดีๆใจสั่นไม่สามารถขับรถได้หรือบางคนเนี่ยปกติขึ้นเครื่องบินได้ขากลับไม่กล้านั่งเครื่องบินกลับต้องนั่งรถตู้กลับ
ครับ อืม อืม
ก็มีอันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามันส่งผลต่อชีวิตประจำวันเนี่ย
ครับ
จริงๆเนี่ยมาตรวจร่างกายก่อนว่าโอเคล่ะเราเป็นแพนิคจริงๆไหมถ้าเป็นโรคแพนิคจริงๆเนี่ยก็แอร์ว่าปรึกษาคุณหมอไว้ก็ดีกว่าเนอะคุณหมอเนาะ
ดีกว่านะครับ
คือบางทีเนี่ยมันอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุข้างนอกบ้านได้นะคะ
ครับ
แล้วต้นตอของมันเนี่ยโรคแพนิคนี่เกิดจากอะไรครับคุณหมอครับ
ครับโรคแพนิคเนี่ยมันเกิดจากการที่ระบบประสาทอัตโนมัติของเราเนี่ยทำงานผิดปกติครับเอางี้ผมแยกง่ายๆคุณเอก
ครับ อืม
ร่างกายเรามันจะมีระบบประสาทอัตโนมัติซึ่งเราเนี่ยควบคุมไม่ได้
อืม ใช่
อย่างเช่นหัวใจเต้น
อา
คุณเอกลองทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นสิ
เอาเต้นเร็วขึ้นหน่อยสิลูก
<laughs> เนี่ยเราทำไม่ได้เพราะว่ามันคืออัตโนมัติที่ร่างกายทำงานนะครับอีกอันหนึ่งคือระบบประสาทที่เราควบคุมได้ก็อย่างเช่นเนี่ยการขยับเขยื้อนกล้ามเนื้ออันนี้เราควบคุมได้
ครับ อ๋อสั่งได้สั่งเขาได้อืม
ใช่สั่งได้คราวนี้ไอ้ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยครับมันก็ทำงานตอบสนองอัตโนมัติจากเนี่ยร่างกายจิตใจของเรา
อืม อืม
ถ้าเรามีความกลัวความวิตกกังวลอะไรเนาะมันก็สามารถส่งผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติที่เขาตอบสนองเช่นกลัวข้างในพอเรากลัวปุ๊บร่างกายก็หัวใจเต้นเร็วขึ้น
อืม อ๋ออาๆอืม
เหงื่อแตกใจสั่นอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นอาการของระบบประสาทอัตโนมัติซึ่งบางคนเนี่ยไวมากก็เลยกลายเป็นโรคแพนิคขึ้นมาเช่นบางคนนะครับพอรู้ว่าจะออกไปที่ที่แคบๆก็มีอาการใจสั่นเหงื่อแตกอันนั้นอ่ะก็เป็นคล้ายๆกับอาการแพนิคเหมือนกันก็คือ
อืมๆ อืม อ๋อ
มีอาการของระบบประสาทอัตโนมัติที่ทำงานผิดปกติขึ้นมา
แล้วอาการของโรคนี้มันจะมากขึ้นหรือว่าน้อยลงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่มีอาการคล้ายแพนิคนะครับอย่างที่อาจารย์บอกในคลิปเลยเนาะผมอยากให้เข้ามาตรวจก่อน
อืม อา
เพราะว่ามันจะมีหลายๆโรคที่มีอาการคล้ายกับแพนิคแต่ไม่ใช่แพนิคเช่นไทรอยด์คนเป็นไทรอยด์เป็นพิษอาการคล้ายๆกันเลยใช่ไหมมีใจสั่นเหงื่อแตกได้เหมือนกันซึ่งอันเนี้ยก็ต้องรักษาไทรอยด์ให้หายเพราะฉะนั้นเข้ามาตรวจก่อนครับว่ามีโรคอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
อา อ๋อ อ๋อ บางทีคนที่เป็นเนี่ยเขาเป็นจริงเป็นจังเลยแต่ว่าคนรอบข้างอะเพื่อนคนใกล้ตัวเงี้ยเขาอาจจะมองว่าแบบว่าเฮ้ยแล้วแบบไปล้อเขาไปอะไรอย่างเงี้ยไอ้คนเป็นก็เป็นหนักเลยนะคุณหมอมีคำแนะนำไงครับมัน
ครับ ถูกอันนี
มันน่าเห็นใจนะค้รับ
ไม่แนะนำเลยอย่างเช่นถ้าเกิดเขากลัวที่แคบอะไรเงี้ยครับเขามีอาการแพนิคขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าอย่าพยายามไปบังคับให้เขาไปอยู่ในสถานการณ์ที่แพนิคมันกำเริบแล้วก็
อืม เออๆ
ถ้าเป็นหนักจริงๆเนี่ยยังไงต้องคนเข้ามาได้รับการรักษาครับ
อืมครับ มาเข้าถึงหัวใจสำคัญของเรานะครับโรคซึมเศร้าเลยอันนี้เป็นโรคตัวพ่อตัวแม่เลยเปล่าครับคุณหมอครับ
เอาเป็นว่าเป็นโรคที่เรารู้จักมากขึ้นเนาะเราเห็นตามสื่อหลายๆหลายๆอย่างนะครับพูดถึงโรคซึมเศร้ามากขึ้น
อาๆๆๆอา ครับ อา
เราเริ่มมีแบบคลิปหรือมีเรื่องราวคดีทำร้ายร่างกายหรือว่าฆ่าตัวตายมากขึ้นตามสื่อนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักแล้วก็อยากจะรู้จักเจ้าโรคนี้มากขึ้นมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูลองไปฟังกันนะครับในรายการ
เออ อืมๆๆ
Office สกิดรักครับ
โรคซึมเศร้า หรือภาวะซึมเศร้า Depression เป็นภาวะความผิดปกติทางอารมณ์ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกเศร้า สิ้นหวัง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ร้องไห้ จนส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน จนไม่สามารถไปทำงานได้ สาเหตุของโรคซึมเศร้า คือการทำงานของสารสื่อประสาทในสมองทำงานผิดปกติ อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ การเลี้ยงดูและความเครียดต่างๆ ลักษณะอาการของโรคซึมเศร้าที่ต้องรีบมาพบแพทย์ มีอาการซึมเศร้าอย่างต่อเนื่องประมาณ 2 สัปดาห์ มีความคิดไม่อยากอยู่ รู้สึกตัวเองไม่มีค่า เป็นสัญญาณเตือนให้รีบมาพบแพทย์ คนในครอบครัวหรือคนรอบข้าง สามารถสังเกตพฤติกรรมของผู้ป่วยโรคซึมเศร้า เพื่อช่วยเหลือให้คำปรึกษา หรือพาไปพบแพทย์ มีความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ มีความเศร้านานกว่าปกติ ร่วมกับมีอาการทางร่างกาย เช่น นอนไม่หลับ กินได้น้อย และมีความคิดแง่ลบ เป็นอาการบ่งชี้ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง
วิธีป้องกันและคุณหมอสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า เราจะป้องกันยังไงไม่ให้เกิดขึ้นสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองน่าจะเข้าข่ายแล้วเริ่มป้องกันก่อนที่จะเป็น
ค่ะ ค่ะอันดับแรกก็คือเรื่องของโรคซึมเศร้ามักจะมาจากความคิดในแง่ลบ
อื
หรือมาจากเรื่องในอดีตที่รู้สึกว่าติดค้างอยากจะไปแก้ไข
ม อ๋อ
บางทีเราก็มองในมุมหลายๆมุมได้นะคะในเหตุการณ์หนึ่งมันอาจจะมองได้หลายด้าน
ครับ
อาจจะเป็นด้านบวกด้านกลางๆนะคะอยากให้ลองมองตามความเป็นจริง
อืม
นะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็มีการที่กลับมาอยู่กับปัจจุบันคือสุดท้ายแล้วเรื่องมันผ่านไปแล้วทำอะไรไม่ได้ก็คืออยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้านะคะ
อืม อืม
ควรอยู่กับปัจจุบัน คิดในแง่บวกมากขึ้น การรักษาจะประเมินจากอาการ ถ้าพบว่าเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง จำเป็นต้องใช้ยาช่วยในการรักษา 1. การใช้ยาต้านซึมเศร้า 2. การพูดคุยบำบัดทางจิต โดยส่วนมากแพทย์จะรักษาด้วยการใช้ 2 วิธีนี้ ควบคู่กันไปเพื่อรักษาผู้ป่วย 3. การกระตุ้นเซลล์สมองและประสาท วิธีนี้สามารถใช้ได้ทันท่วงที จึงใช้กับผู้ป่วยมีอาการรุนแรงมาก มีพฤติกรรมมุ่งทำร้ายตัวเอง ทั้งนี้แพทย์ยังต้องพิจารณาอีกด้วย ว่าจะใช้ยาตัวใด การพูดคุยบำบัด และการกระตุ้นเซลล์สมองรูปแบบใด จึงจะปลอดภัย และเหมาะสมกับผู้ป่วยรายนั้นๆที่สุดค่ะ
ฟังดูแล้วสังเกตแล้วมันบางคนเขาไม่รู้ตัวมันต้องอยู่ที่คนรอบข้างคอยสังเกตเปล่าครับแล้วมันจะมีวิธีสังเกตมีวิธีดูยังไงหรือเปล่าครับคุณหมอ
ครับจริงๆแล้วมันรวมๆกันนะคุณเอก
ครับ
ตัวเราด้วยแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับแน่นอนบางคนเนี่ยคนไข้บางคนที่เป็นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเขารู้ตัว
อืมๆ อืม อ๋อมีบางคนเขา
เฮ้ย มีเขารู้ตัวว่ามันไม่ปกติมันไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยเป็นเขาก็เดินเข้ามาปรึกษาคุณหมอเองเลยปรึกษาคุณหมอจิตแพทย์ได้เลยนะครับแต่ว่าในบางคนเนี่ย
อ๋อ อ๋อเออๆๆโอ้แมนมากอืมๆๆ
ที่อาการอาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนใช่
เออมันไม่เหมือนปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
คนรอบข้างนี่สำคัญมากเลยเฮ้ยสังเกตดิว่าเพื่อนเราหรือว่าพี่น้องเราลูกเราเนี่ยครับเคยเป็นยังไงแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป
อืม
สงสัยซึมเศร้าหรือเปล่าเฮ้ย
อืม
ลองเข้าไป support ช่วยดูแลจิตใจ
อื ม
ถ้าเกิดว่าคิดว่าเอ้ยช่วยดูแลเบื้องต้นไม่ได้ก็พาเข้ามาหาหมอ ดูง่ายๆคุณเอก ปกติคนเราทุกคนเนี่ยเศร้าได้ใช่ไหมเราทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับเพื่อนผิดหวังอะไรอ่ะเราก็เศร้าได้
อ่าเป็นธรรมชาติ
แต่ว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยครับมันมีการทำงานของสมองหรือว่าสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยอาจจะผิดปกติไป
อืม
ทำให้จากเดิมเราเศร้าระดับ 1-2 เขาเศร้าเป็นระดับ 10 ระดับ 20 ทวีคูณเข้าไปเนาะแล้วมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันเศร้าจนมันรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน
อ่า
เริ่มไปทำงานไม่ได้ ความสัมพันธ์กับเพื่อนน้อยลงสิ่งที่เคย
อืม อืม
enjoy มีความสนุกมีความสุข เขาไม่สามารถหาความสุขกับสิ่งนั้นนั่นได้แล้วอย่างเงี้ยครับมันอันนี้เป็นอาการเบื้องต้นที่สามารถที่จะคอยสังเกตแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยมีเพื่อนมีคนที่รักคนรู้จักเป็นนะครับ
อา อ๋ออืมๆ อา
ให้เขามาปรึกษา
เป็นแล้วไปหาคุณหมอเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาให้หายเป็นปกติได้ไหมครับ
ครับก็อย่างที่ในคลิปเลยก็จะมีการพูดคุยพูดคุยก็จะเป็นการพยายามแงะปมอะไรเป็นสาเหตุเฮ้ยเราก็แก้บางคนพูดแค่พูดคุยเนี่ยดีขึ้นแล้วหรือบางคนนะคุณเอกแค่ได้ระบายออกมาเนี่ยเขาก็มีที่ระบายเขาก็ดีขึ้นแล้วนะครับถ้าเกิดคิดว่าต้องใช้ยาในการรักษาก็จะมียาต้านซึมเศร้า
อืม โอ้โฮ
ก็จะเป็นยาที่ไปปรับสารสื่อประสาทในร่างกาย สารสื่อประสาทในสมองให้ดีขึ้นให้สมดุลมากขึ้น
อา อาครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าในรายที่รุนแรงต้องรักษาโดยเร่งด่วนก็จะมีการช็อตไฟฟ้าก็จะเป็นการใส่คลื่นไฟฟ้าไปที่สมอง
อ๋อ
เหมือนเป็นการ reset สมองใหม่อะไรเงี้ยครับอันนี้
นั่นก็อีก level หนึ่งแล้ว
เป็นในรายที่แบบต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีครับ
ครับ คราวนี้ที่พบมากในวัยรุ่นเลยนะครับพอโรคซึมเศร้ากับวัยรุ่นเนี่ยปัญหาที่จะตามมาเลยก็คือปัญหาเรื่องแบบภาวะการทำร้ายร่างกายตัวเองอะครับคุณหมอครับ
ครับ ผมว่ามันอาจจะมีหลาย ๆ ปัจจัยด้วยคุณเอกพอสื่อเยอะขึ้นเนาะบางคนก็เลียนแบบ มันก็เลยเจอเรื่องราวเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อย ๆ เลย มันเป็นยังไงทำไมต้องทำร้ายร่างกายนะครับ เดี๋ยวลองไปดูในรายการ Rama Variety ครับ
หนูอยากถามหน่อยค่ะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยภาวะฆ่าตัวตายของเด็กๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
มีโอกาสเจอได้บ่อยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยความที่สมัยนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเวลามีข่าวอะไรก็ตามก็จะเผยแพร่ไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วเราก็จะรับรู้ข่าวสารได้เห็นเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
การที่เด็กๆเนี่ยได้รับข่าวสารเนี่ยมันไปกระตุ้นหรือมันไปเพิ่มความรู้สึกหรือไปชี้นำเด็กๆยังไงบ้างไหมคะคุณหมอ
มีผลเหมือนกันโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นหรือเด็กๆที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นมีโรคซึมเศร้าหรือมีความคิดอยู่แล้ว ก็การนำเสนอข่าวโดยเฉพาะบุคคลสำคัญดาราไอดอลอย่างเงี้ยนะครับที่ มีการฆ่าตัวตายก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการทำตามได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะแนะนำว่าเวลานำเสนอข่าวเนี่ยให้มีความระมัดระวังในรายละเอียดของข่าวก็คือว่าไม่อยากจะให้พูดในอย่างรายละเอียดหรือขั้นตอนชัดเจนมากนักนะครับจริงๆแล้วกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากคือกลุ่มที่มีภาวะซึมเศร้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กมีลักษณะที่ทำให้
ค่ะ
ผู้ปกครองสงสัยว่ามีภาวะซึมเศร้าด้วยเนี่ยก็จะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะ
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขารู้ตัวเองไหมคะคุณหมอว่าเขาน่าจะมีความเสี่ยงกับการเป็นโรคซึมเศร้า
ส่วนใหญ่เขาพอรู้นะครับว่าเขาเศร้าแล้วก็เขาก็จะพอบอกได้ว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้พฤติกรรมของเขาดูเปลี่ยนแปลงไปเพราะพอจะบอกได้เหมือนกัน
แล้วพูดถึงในกรณีของขั้นตอนการรักษาบ้างดีกว่านะคะคุณหมอปกติแล้วอย่างคุณหมอเนี่ยนอกจากจะได้พูดคุยกับคนไข้เพื่อประเมินแล้วคุณหมอมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
หาสาเหตุอย่างแรกก่อนว่าเกิดจากอะไรนะครับถ้าเกิดว่ามีภาวะซึมเศร้ารักษาซึมเศร้าแต่ถ้าเกิดว่ามีภาวะอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องทารุณกรรมมีปัญหาเรื่องของการบูลลี่กันที่โรงเรียนก็ไปแก้ที่ตรงปัญหานั้นๆขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรครับผม
ค่ะ จำเป็นจะต้องกินยาไหมคะคุณหมอ
ถ้าเกิดว่าเป็นซึมเศร้าชัดเจนแนะนำกินยานะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยชัดมากเกิดจากสาเหตุอันอื่นๆก็ค่อยๆปรับไปแต่ว่าเรื่องของการทำร้ายตนเองเนี่ยใช้เวลานะครับเป็นภาวะที่ต้องใช้เวลาในการดูแลรักษาแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นที่จะต้องเจอคุณหมอถี่สักหน่อยหนึ่งไม่ได้รักษาปุ๊บปั๊บหายปั๊บนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่รักษาหายแล้วดีขึ้นได้ครับสิ่งที่อยากจะฝากครอบครัวก็คือว่าครอบครัวไหนที่ดูแลแล้วก็มีความใกล้ชิดกับตัวเด็กๆและวัยรุ่นมีอะไรที่เด็กๆสามารถมาปรึกษาได้ช่วยลดความเสี่ยงได้มากนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะรักษาได้หายได้ดีเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญถ้าเด็กมีเรื่องเครียดมีเรื่องของความขัดแย้งและสามารถมาปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ได้ก็จะช่วยให้ลดปัญหานี้ได้ดีแล้วก็ทำให้สามารถมองเห็นปัญหาได้เร็วขึ้นพามารักษาได้เร็วขึ้นก็ฝากเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวความสนิทสนมกับวัยรุ่นก็อยากให้เน้นในจุดนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ
ไอ้โรคป่วยซึมเศร้าเนี่ยเรื่องหนึ่งเข้าใจได้นะครับแต่ทำไมมันถึงขั้นแบบเศร้าถึงขั้นแบบผู้ป่วยเนี่ยเขาเลือกที่จะทำแบบนั้นครับคุณหมอ
คือโรคซึมเศร้าเนี่ยคุณเอกบางทีเขาไม่รู้ไปจะไประบายกับใคร
อื
บางคนรู้สึกทุกข์มากเฮ้ยอารมณ์มันแบบอยู่ในตัวอยู่ในจิตใจเราเยอะมากเฮ้ยการที่ทำให้ร่างกายเจ็บปวดมันเป็นการระบายอย่างหนึ่งของเขาอันนั้นอาจจะเป็นวิธีคิดของเขา
ม ในมุมเขาก็ถือว่ามันช่วยได้อ๋อใจเราใจเราเนาะ
ใช่ ใช่คือการไม่เนี่ยทำให้เขาเจ็บปวดขึ้นมาเนี่ยเป็นการระบายอย่างหนึ่งมันเป็นทางออกของคนที่มีปัญหาคือเราไม่ได้ไปอยู่จุดนั้นเราไม่มีทางเข้าใจเลยว่าเขาคิดยังไงคือมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่พอช่วยให้เขาระบายทุกข์ขึ้นมาก็ได้
อืม อืม อ่า ใช่อืมอืม อ่า พอยุคนี้แล้วเนี่ยพอมีเรื่องโรคซึมเศร้ามาก็จะมีคำคำนี้ตามมาเลยก็คือโรคไบโพล่า
ไบโพล่า
เออไบโพล่า
อันนี้เล่นมุกใช่ไหม
<laughs> โรคไบโพล่า
ครับ
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะอาการต่างกันสองขั้วเลยแล้วมันอาการเป็นไงครับไอ้ที่มันต่างกันมากๆสองขั้วเนี่ยครับคุณหมอครับ
ครับไบโพล่าก็ได้ยินกันเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันมาพร้อมซึมเศร้าเนาะ
อ่าใช่
ไบโพล่าตามชื่อเลยไบโพล่าคือ2ขั้วนะครับก็มีซึมเศร้ากับเศร้าสุดสุขสุดอย่างนั้นดีกว่านะเป็นโรคไบโพล่านะครับลองไปฟังในรายละเอียดของโรคไบโพล่านะครับในรายการปลดชนวนป่วนใจครับ
อ่าครับ อืม ครับ โอ้โห
คำว่าไบโพล่าเนี่ยก็มาจากคำว่าโรคอารมณ์สองขั้วนะครับไบแปลว่า2โพล่าแปลว่าขั้ว ขั้วแรกเราก็จะเรียกมันว่าขั้วที่ดิ่งลงมาเราจะเรียกมันว่าขั้วซึมเศร้าหรือว่าขั้วเศร้าและอีกขั้วหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นขั้วที่อารมณ์ดีหรือหงุดหงิดมากกว่าปกติ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อารมณ์ตรงนี้เราก็จะเรียกว่าขั้วคึกก็ได้คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยอย่างที่หมอบอกไปเมื่อสักครู่ว่ามันแปลว่าโรคอารมณ์สองขั้วนะครับลักษณะก็คืออารมณ์เขาก็จะมีความแปรปรวนนะครับอยู่ระหว่างขั้วเศร้ากับขั้วที่คึก
ค่ะ
นะครับในระหว่างที่มีอาการขั้วเศร้าก่อนละกันขั้วเศร้าเนี่ยอบันลองนึกถึงตัวเองตอนเศร้าความเศร้าเนี่ยมันจะเกินปกติไปเยอะปกติเนี่ยเศร้าแป๊บเดียวมันจะดีขึ้นแต่เวลาที่คนที่เขาป่วยโรคไบโพล่าแล้วอยู่ในขั้วเศร้าเนี่ยมันจะเป็นอยู่เกือบทั้งวันเลยและเป็นติดติดกันหลายๆวันหรือบางคนก็อาจรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงนอนติดเตียงอยู่ทั้งวันเลยก็ได้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อาจจะมีซึมเศร้าเยอะๆก็รู้สึกแย่กับตัวเองความมั่นใจในตัวเองก็ลดลงสมาธิก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ในรายที่รุนแรงในขั้วเศร้าเนี่ยก็อาจจะมีอาการถึงแบบอยากฆ่าตัวตายหรือว่าทำร้ายตัวเองได้เหมือนกัน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันขั้วคึกเนี่ยก็คนไข้อาจจะมีอาการอารมณ์ดีมากกว่าปกติเหมือนกันมันจะเป็นอยู่เกือบตลอดเวลาเลยแล้วมันไม่ได้เป็นแค่แป๊บเดียวมันจะเป็นอยู่เป็นติดๆกันเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับแล้วเวลาที่อารมณ์ดีมากๆเนี่ยความมั่นใจมันก็จะมา
วันค่ะ อื
นะครับรู้สึกตัวเองมั่นใจมากกว่าปกติรู้สึกว่าฉันเก่งไอเดียฉันดีอะไรประมาณนี้ในแง่ของการรักษาเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนื่องจากว่าการทำงานของสมองเนี่ยมันผิดปกติเพราะฉะนั้นการรักษาอย่างแรกเลยคือการใช้ยาการใช้ยาเนี่ยเราจะเรียกยากลุ่มนี้ว่ายาที่ทำให้อารมณ์คงที่นอกจากการรักษาด้วยยาก็อาจจะเป็นเรื่องการรักษาทางด้านจิตใจเพราะเรารู้ว่าไอ้เจ้าไบโพล่าเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับความเครียดพอมีความเครียดเข้ามากระตุ้นเนี่ยบางทีอาการจะกำเริบไปเป็นขั้วคึกหรือขั้วเศร้าก็ได้เพราะฉะนั้นการรักษาทางด้านจิตใจหรือช่วยให้เขาสามารถปรับตัวอยู่กับความเครียดต่างๆได้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากในกระบวนการของการรักษา
ม ค่ะ อืม แล้วมันมีวิธีการรักษาแบบอื่นอีกไหมคะ
ก็อื่นๆก็อย่างเช่น การรักษาด้วยไฟฟ้าหรือว่าการทำจิตบำบัดก็มีหลายวิธีนะครับคือการพูดคุยเพื่อให้เขาปรับตัวเนี่ยจริงๆมันมีหลายวิธีหลายแบบมากเลยก็ขึ้นกับความถนัดหรือความเชี่ยวชาญของคุณหมอว่าเขาเชี่ยวชาญแบบไหน
โอ้โฮพอฟังข้อมูลอย่างนี้แล้วทำไมมันไม่เหมือนที่ผมได้รับรู้ข้อมูลจากสังคมมาเลยครับว่าทุกวันนี้เขาเอาไปแซวกันเหมือนเป็นเรื่องเล่นๆขำๆอะครับแหมเธอไบโพล่าจังความเป็นจริงมันค่อนข้างจริงจังมันไม่ได้มาเอามาล้อกันเล่นอย่างงี้ได้เปล่าครับคุณหมอครับ
อืม ครับ โอ้โหจริงๆไม่ควรล้อเลย
อ๋อครับ
คือไบโพล่าก็เหมือนโรคซึมเศร้าอะครับก็มันก็เป็นอาการผิดปกติเป็นภาวะทางจิตใจทางอารมณ์อย่างหนึ่งเลยบางคนอาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงวิบง่ายอะไรเหวี่ยงง่าย
ครับ อาเป็นคำอาใช่ครับคุณหมอ
พอไปแซวแล้วลองนึกย้อนไปถ้าคนที่เป็นโรคไบโพล่าจริงๆแล้วเขามีอารมณ์ที่แบบเฮ้ยเป็นขั้วเศร้าขั้วคึกอยู่จริงๆเนี่ยมาฟังผมว่ามันไม่ดีต่อใครเลยมันผมก็อยากจะฝากเลยว่าอย่าเอามาล้อกันเลยเศร้าก็เราคุยกันไปแล้วซึมเศร้านั่นแหละ
อ๋ออืมๆ อืม เออ
แต่ว่ามันจะมีสลับกับอารมณ์คึกผมเคยเจอคนไข้ที่เป็นไบโพล่าแล้วช่วงคึกคือแบบไปเล่นกันพนัน เสียเงินเป็นแสนๆอย่างนี้เลยบางคนก็ช้อปปิ้งคุณเอกเฮ้ย
นี่ดีก็ <chuckles> อาถ้าอย่างเงี้ยอา
ไปรูดช้อปปิ้งแบบเป็นแสนๆโดยที่แบบปกติไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอย่างเงี้ยค
อาๆ คร อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
แล้วก็ อารมณ์ช่วงคึกบางคนเนี่ยเกินความจริงไปด้วย อย่างเช่นผมเคยมีคนไข้ที่แบบ
อืม
เฮ้ยเขาสามารถสื่อสารกับพระพุทธเจ้าได้อะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นช่วงคึกที่แบบ
อ๋อ เริ่มเก็ตแล้วเริ่มเก็ตอา
มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงซึ่งอันนี้ต้องได้รับการรักษา
ๆพอผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วมีโอกาสที่จะมาเป็นไบโพล่าได้ไหมครับคุณหมอครับ
จริงๆหลายๆคนเนี่ยเป็นไบโพล่าแต่ว่าถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโรคซึมเศร้าเราเห็นคนไปช้อปปิ้งเราก็คนทั่วไปใช่ไหม
อืม เออคนปกติเออๆ
แต่เราจะมาสังเกตได้คือถ้าเขาซึมเศร้าเขาดาวๆเราจะเอ้ยคนนี้ผิดปกติ
อืม อืม
ถามว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคไบโพล่าได้ไหมก็มีโอกาสเป็นอยู่แล้วเพราะมันเกี่ยวกับความผิดปกติของอารมณ์ของสารสื่อประสาทในสมองที่ส่งผลต่ออารมณ์ได้เหมือนกัน
มันพอซึมเศร้าหนักๆเนี่ยเราคนนอกเนี่ยเราควรระวังไหมครับเรื่องปัญหาเรื่องแบบการฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยครับคุณหมอครับ
ผมว่าจริงๆก็เป็นจุดสำคัญที่สุดเลยที่เราป้องกันไม่อยากให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับนำไปสู่การฆ่าตัวตายเราก็อยากจะมาทำทุกอย่างเนี่ยที่รักษาทุกอย่างก็เพื่อป้องกันอย่างนี้นั่นแหละนะครับอันนี้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าทำไมเขาถึงฆ่าตัวตายลองไปฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงในรายการปลดชนวนป่วนใจครับ
อืม อา อาครับ
คำตอบของคำถามนี้มันกว้าง
อืม
มากเลยนะครับว่าเพราะอะไรเนี่ยคนคนหนึ่งถึงฆ่าตัวตายการฆ่าตัวตายเนี่ยถ้าเรามองมันเหมือนปลายเหตุ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จากที่หมอได้ทำงานกับคนไข้ที่เขามีความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยหมอพบว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมักจะ เป็นวิธีที่คนใช้เพื่อออกจากความเจ็บปวดของตัวเองทีนี้ถ้าอาบันจะถามหมอว่า
ค่ะ
แล้วอะไรที่มันมักจะทำให้คนเจ็บปวดจริงก็
ค่ะ
เรื่องของมนุษย์ก็การเงินการงานสุขภาพครอบครัวความรักก็เรื่องพวกนี้เหมือนที่เวลาที่เราดูหมอดูที่คนชอบไปปรึกษาเรื่องพวกนี้ครับก็มักจะเป็นปัจจัยกระตุ้นสำคัญสำคัญเลยที่เวลาที่เราเครียดแล้วเรารู้สึกแย่เราเจ็บปวดเราไม่รู้จะทำไงดีเราก็รู้สึกว่าการหายไปจากโลกใบนี้น่าจะทำให้เหนื่อยน้อยลงอาจจะทำให้ไม่ต้องทุกข์ต่อไป
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราพบว่าปัจจัยที่ทำให้คนทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายมากที่สุดเนี่ยมักจะมาจากเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นหลักเลยนอกเหนือจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้สุรานะครับกินเหล้า
สุรา ค่ะ
ใช่เพราะว่าเวลาที่เราดื่มเหล้าเนี่ยมันคล้ายๆจะทำให้การควบคุมตัวเองของเราเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็อาจจะทำอะไรที่ไม่ได้ทันครุ่นคิดหรือว่าไต่ตองเอาไว้ก่อนแล้วก็ทำให้ลงมือทำร้ายตัวเองหรือว่าฆ่าตัวตายนะครับปัญหาอื่นๆที่อาจจะสัมพันธ์กับการฆ่าตัวตายก็อาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องการมีโรคทางจิตเวชอย่างโรคซึมเศร้าซึ่งหลายๆ
อืม ค่ะ
ครั้งถ้าเราดูในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามักจะมีการเชื่อมโยงว่าคนที่ซึมเศร้าเนี่ยมักจะนำไปสู่การฆ่าตัวตาย
อืม ค่ะ
แต่ถ้าพูดแบบนี้อบันก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยซึมเศร้าเป็นเพียง สาเหตุหนึ่งเท่านั้นเองนะครับส่วนสาเหตุอื่นๆมันมีอีกตั้งเยอะแยะมันมีปัจจัยอื่นๆตั้งเยอะที่จะนำคนหนึ่งคนไปสู่
ค่ะ ค่ะ
การฆ่าตัวตายครับ
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็จะต้องฆ่าตัวตายหรือคนที่ฆ่าตัวตายทั้งหมดก็คือเป็นโรคซึมเศร้า
ใช่ ไม่จำเป็นเสมอไปครับ
อันนี้คือคุณหมอบอกว่ามันไม่จริงมันมีอีกหลายปัจจัยหลายสาเหตุกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้ววิธีการรักษาในแต่ละประเภทหรือรูปแบบของสาเหตุล่ะคะ
อันแรกอย่างที่อาบันบอกถ้าเขามีโรคทางจิตเวชอยู่แล้วเราเชื่อว่ามันมีสารเคมีในสมองผิดปกติอันนี้การรักษาด้วยยาช่วยได้
อื
นะครับก็
ม
ปรับสารเคมีในสมองให้กลับมาเป็นปกตินะครับอันที่2เนี่ยก็คือการช่วยเหลือทางด้านจิตใจนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย คือทำยังไงให้คนไข้กลับมามีความหวังในการใช้ชีวิต อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอันนี้ในกระบวนการก็คงเป็นการพูดคุยกัน นะครับว่าเขาจะมีวิธีในการรับมือกับปัญหา ยังไงเพราะหมอเชื่อว่าทุกคนที่เดินมาหาหรือทุกคนที่ไม่ได้เดินมาหาเนี่ยถ้าเขามีทางเลือกที่ดีกว่าการฆ่าตัวตายเขาน่าจะเลือก
อืมค่ะ
ที่จะช่วยให้เขาหายเจ็บปวดนะครับแล้วก็อย่างที่หมอยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับไม่ได้แปลว่าคนเป็นหนี้ทุกคนจะต้องฆ่าตัวตายหรือคนอกหักทุกคนเนี่ยจะต้องฆ่าตัวตายอย่างถ้าพวกเราที่ เรานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ถ้าเราเคยมีประสบการณ์เหล่านี้มาเราก็จะพบว่าพอมันผ่านไปแล้วเรามองย้อนกลับมาเราจะรู้สึก
อืม
อาจจะรู้สึกขำกับมันหรือรู้สึกบางทีเขารู้สึกว่าตอนนั้น
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นนี่นา
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากใช่แต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยสำหรับเขาเขายังมองทางไม่ออกแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยให้เขา
ค่ะ
มองทางให้ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รู้สึกว่าคลี่คลายกับโรคนี้ไปได้พอสมควรเลยนะครับคุณหมอแต่คราวนี้เนี่ยพอถ้าสมมุติเกิดปัญหาเหล่านี้จริงๆแล้วถ้ามีคนรอบตัวเนี่ยก็ดีไปแต่ถ้าเรารู้สึกว่าแบบตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยไม่มีใครเลยทำไงดีเนี่ยมันมีหน่วยงานอะไรยังไงช่วยเหลือไหมครับคุณหมอครับ
ครับ ครับจริงๆไปโรงพยาบาลไหนก็ได้เลยเข้าฉุกเฉินไปเลยถึงจุดที่เฮ้ยเริ่มมีการวางแผนแล้วเฮ้ยจะฆ่าตัวตายเริ่มมีความคิดว่าจะทำยังไงเนี่ยถ้ารู้ตัว
อืม
นะครับไม่มีใครช่วย พาตัวเองไปก่อนอันนั้นคือแบบ
อา
สามารถไปที่โรงพยาบาลไหนก็ได้นะเพราะว่าห้องฉุกเฉินมันมีหน้าที่ในการเฮ้ยป้องกันไม่ให้เหตุร้ายเรื่องร้ายๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวหรือว่าสังเกตเห็นเพื่อนเหมือนกันเลยครับเฮ้ยดูท่าไม่ดีแล้ว
อาๆ อืม
ดูแบบแปลกๆคำพูดแปลกๆเหมือนกันพาไปฉุกเฉินได้เลยไม่ว่าโรงพยาบาลไหนเขาสามารถดูแลเบื้องต้นได้นะครับบางทีเราไม่รู้จะปรึกษาใครจิตแพทย์เป็นอีกทางออกหนึ่งเลยที่ผมมักจะแนะนำให้คนไข้ผมที่มีความคิดมีเรื่องอารมณ์เลยนะครับไปพบจิตแพทย์คือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบโหแย่แบบใกล้แล้วอะไรเงี้ยถึงต้องไปจิตแพทย์
อืม อืม <chuckles> เออมันอาจจะไม่ทันด้วยนะอืมครับ
ไปปรึกษาได้เลยใช่ครับ
เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับและนี่ก็คือ5เรื่องต้องรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องโรคซึมเศร้าครับยังมี5เรื่องต้องรู้ที่เกี่ยวกับสุขภาพอีกมากมายหลากหลายนะครับเรื่องต้องรู้เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ใน5เรื่องต้องรู้ครับ